ครับเหตุเกิดไฟไหม้ครับไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านนะครับอยู่แถวเขตหนองสำโรงครับ ครับ ไฟกำลังลุกโหมขึ้นขณะหนักเลยนะครับตอนนี้อยู่ หนองสำโรงนะครับไอ้ทางไอ้ ทางเทศบาลหนองสำโรงส่งรถดับเพลิงมาด่วนเลยนะครับเด้อ นะครับตอนนี้ไฟกำลังโหมลุกอย่างหนักเลย นะครับเกรงก็จะไปล่ามไปใช้สู้อีก บ้านหลังข้างๆเคียงครับ ร่มแห้งครับร่มแห้งนะครับ ครับตอนนี้เกิดไฟไหม้ครับ เราออกไว้ก่อนเลยดีกว่าเราออกไว้ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่า รถไหมเนาะ เออป้องกันไปก่อนดีกว่าเพราะลมมันแรงมากเลย นะครับลมลมมันแรงมากเลย เกือบรถไอ้ดับเพลิงมาช้า นะครับไฟโหมลุกกระนำยังนั่นเลยครับ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยครับแห้ง นะครับ เกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ ทางเทศบาลหนองสำโรงนะครับส่งรถดับเพลิงมาด่วนเลยนะครับ ครับส่งมาด่วนเลยนะครับ
ไม่ได้สักอย่างเลย
เอาอะไรไม่ได้สักอย่างเลย นะครับดูดูนะครับดูนะครับเอารถดับเพลิงมา อ่าซอยซอยเล็กด้วยทีทีนี้ อ่ะ ไม่ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เผื่อมีไอ้นี่เอารถดับเพลิงมาแล้วครับรถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองหนองสำโรงครับ ครับ
ความประมาท
มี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 ใครอยู่ในบ้านไหมเฮีย ไม่มีใช่ไหมโอเคโอเค โอ้ย
องค์เทวรูปพุ่นน่ะสารแสนน่ะหมดเลย
โอ้ยตายเลย ครับ
รถช้าพอครับถ้ามากวดนี้ก็ทันอยู่
ตอนนี้ รถดับเพลิงของเทศบาลหนองสำโรงเดินทางมาถึงแล้วนะครับขั้นแรกครับ ครับ
คิดว่าประมาณนั้นหรือเปล่า
ครับ อ่าลมแห้งพร้อมครับลมแห้งพร้อมในขณะนี้นะครับ ลมลมลมแห้งครับ ถ้ามีไฟหมองไหนจะลมจะแห้งตรงนั้นนะครับเบื้องครับเบื้องภาพการเสียหายของบ้านนะครับ
นั่นหลามันจะอยู่นั่นหลา
ผมเดินทางมาอ่า อ่าจะผ่านทางหนองสำโรงพอดี เห็นแต่ควันขึ้นหลายๆครับ
ถ้ามันคิดว่ามันทำมันจะเข้ามาบอก
เอาไอ้พัดไม่อยู่ในบ้านบอกเรา
เออมันเป็นมันเป็นมาจากอะไร
อยู่ในบ้านบอก
บอผมไปทำงานบ้านเจ้าไหวพุ่นน่ะผมเห็นควันเอาควันเนี่ยผมรีบวิ่งมาเพราะว่าจะเอาของก็ออกไม่ทันเลย
โอ้ย บ้านบ้านตัวเองใช่ไหมเห็นเห็นเห็นควันอยู่บ้านตัวเองด้วย
ครับผม
โอ้ยเราไปทำงานอยู่
โอ้ยแม่เอ้ยหมดเลย
หมดเลยเฮ้ยไฟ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 ลัดวงจรแล้วออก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 มาแล้ว เฮียออกมาก่อนเฮียเฮียเฮียออกมาก่อน เข้าใจเข้าใจเฮียเฮียดูดู เอาเอาปลอดภัยตัวเราไว้ก่อน ทำไมมันเป็นปืดๆอย่างนั้นน่ะ
มันอาจจะอยู่ถังสีมีถังสีเยอะ
ครับต้องต้องขอบคุณครับทางเทศบาลหนองสำโรงนะครับเทศบาลเมืองหนองสำโรงนะครับ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังโหมเอาน้ำประคบประคบไว้นะครับ สกัดเพลิงไว้บ่ให้ลามไปถึงบ้านคนอื่นนะครับ ครับต้องขอบคุณทางเทศบาลหนองสำโรงนะครับ เอออีกคันหนึ่งมาแล้วครับคันใหญ่มา คันใหญ่มาคันใหญ่มา คันใหญ่มาช่วยอีกแล้ว ครับ เจ้าของบ้านสักครู่นี่ออกออกไปเฮ็ดงานนะครับ ออกไปเฮ็ดงานแล้วเหลียวมาเห็นควันอยู่บ้านตัวเอง กลับกลับมากอะไฟไฟได้ใหม่หมดแล้ว นะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขาติดตามนะครับเทศบาลเมืองหนองสำโรง ทางดับเพลิงครับ เออสายเข้าซอยนี้เลยก็ได้นี่ ใช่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  ครับเป็นสิ่งที่เฮาบ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่เฮาบ่อยากให้เกิดขึ้นคือไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ นะครับ สิ่งที่น่าเสียใจนี่คือเจ้าของบ้านนั่งหมดอะไรเลยครับ ครับ บ่เจอกับไผก็จะบ่รู้นะครับ พี่น้องครับถ้าบ่เจอกับไผจะบ่รู้นะครับการสูญเสีย จาก ไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยหรืออุทกภัย นะครับเป็นการสูญเสียที่ หาที่เยียวยาหรือหาที่มา อันทดแทนได้ยากเลยครับเพราะมันสูญเสียทั้งหมดนะครับ ลมมันแรงลมมันแรงมากเลยเนาะ ตอนตอนเฮียมาตอนเจ้าของบ้านมาถึงน่ะมันมันไฟมันขึ้นแล้วใช่ไหม
เพราะว่าผ้าข้างในมันก็เยอะด้วยพลาสติกก็เยอะ
โอ้ยเนาะ
องค์ท่านก็อยู่นั่นด้วยพลาสติกหลักผ้าห่มพวกที่เป็นเปียกๆเกี่ยวกับของแห้งมันเยอะด้วย
แม ง เราอะไรออกมาไม่ได้เลย
ไม่ได้สักอย่างเลยหมดเลย
โอ้ยหน่อยอ่ะ
หมดเลยความสามแสนเฉพาะ
หมดทุกอย่างเลย
จากเฉพาะองค์เพิ่นสามแสนหมดเลย
ครับ ต้องขอบคุณเทศบาลหนองสำโรงนะครับ ที่เขามาซอยบ่ให้มันล่ามไปถึงบ้านการสูญเสียในครั้งนี้เป็นสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ชีวิตทั้งชีวิตของเฮาส่วนที่ได้บ้านได้ที่ดินมานะครับ มาสูญเสียในการถือไฟไหม้นะครับ ต้องเห็นใจเจ้าของบ้านนะครับ ความสูญเสียในครั้งนี้นะครับเบิ่งน้ำตาของผมกับเศร้าน้ำ ดูดูน้ำตาของคนที่สูญเสีย จากลูกผู้ชายคนนี้นะครับ ไปทำงานอยู่แต่ว่ามองเห็นควันขึ้นบ้านตัวเองแลนมาบ่ท่านนะครับ ถึงท่านก็เห็นอย่างบ่ได้เพราะว่าลมมันแห้งตอนที่ผมมา ลมแห้งหลายๆมันใหม่เร็วครับเร็วแน่
วิ่งไปรถมันก็ไม่ทันแล้ว
ที่แพ้พี่ออกก่อน ไม่แล้วเขาจะถอยแล้ว นี่ลุกขึ้นมาอีกเลยไหมนี่ ขนาดแล้วแค่ เออขนาดที่เก่ามันยังขึ้นมาอีกเห็นไหมนี่ ส่ง ส่งโอ้ยหน่อยเฮีย
ผมเสียดายของ
ครับ
เสียดายของ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยเฮียเอ้ย โอ้ไม่น่าเลย นะครับ ผมเห็นภาพแล้วผมก็เศร้า
มีพุทธรูปท่านด้วยอยู่ข้างในอ่ะที่กราบไหว้ทุกวันนี้
โอ้นะครับ ดีเราไม่มีคนแก่หรือคนติดเตียงเนาะ ยังโชคถือว่าโชคดีสักนิดหนึ่งแต่ไม่ไม่อยากได้นะครับโชคดีครับคำว่าโชคดีแบบนี้ไม่อยากได้นะครับสูญเสียเยอะ เทศบาลเมืองหนองสำโรง คุณแม่คุณแม่เป็นลมเลยครับ มียาดมไหมมียาดมไหม เอายาดมให้คุณแม่หน่อย คุณแม่ถึงก็เป็นลมเลยครับ สูญเสียครับคำว่าสูญเสียครับรู้ป่ะครับ รู้จักคำว่าสูญเสียนะครับ ผมเห็นเจ้าของบ้านให้ผมก็ ถึงกับซึมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการสูญเสียมันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ นะครับ เทศบาลเมืองหนองสำโรงต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ส่งรถดับเพลิงมาอย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเหตุเกิดอยู่เขตเทศบาลหนองสำโรงครับ ทางลัดเอ่อออกเอ่อ ออกไปทางเทศ เทศบาลหนองสำโรงลัดออกไปทาง ชลประทานหานะครับ กับเบื้องเพิ่งใหม่ยังยังโหมขึ้นมา นะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักนะครับ ตามวิชาที่เราเรียนมา ที่ฝึกมานะครับ
พี่หอไฟใช้ใช้หม้อเดียวกันไหม
หม้อเดียวกันเอาออกกันก็ได้
ครับ เจ้าหน้าที่ทำการปลดหมอกดปลดไฟก่อนครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นภายภายหน้านะครับปลดไฟออกก่อน นะครับ ไฟยังลุกขึ้นต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อก้อนหน้านี่จะขานาทีนี่ลมแห้งมากๆเลย ครับลมแห้งมากๆเลย ผมก็บอกกล้าเข้าไปใกล้ให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้โดยสะดวกนะครับภาพที่ผมบรรยายอยู่ในขณะนี้เป็นภาพสดๆนะครับภาพสดๆนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
สิบห้านาทีสิบเอ็ดโมง เอ้ยบ่ายโมงบ่ายโมง
บ่ายโมง ครับ เที่ยงสี่สิบห้านาทีนะครับเที่ยงเที่ยงห้าสิบห้านาทีนะครับตอนนี้นะครับ กำลังแดดร้อนแล้วก็ลมแรงนะครับเช่นในภาพบรรยากาศที่ให้ไฟ ยิ่งลุกขึ้นครับ ยิ่งโหมกระหน่ำขึ้นเลยนะครับ เบิ่งนะครับ ภาพการสูญเสียของคนคนของของเฮานะครับ ของชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ เฮ้ย ครับเสียงดังตุ้มๆนะ เสียงดังตุ้มๆนี่ผมโดดหมอบทันที นะครับเพื่อบ่อยาก ต้องขอบคุณทางเทศบาลเมืองหนองสำโรงนะครับ ผมก็เลยจะเดินทางกลับไป ตำบลนาดีครับผ่านมาไม่เจอ ครับ โอ้เจ้าหน้าที่บุกขนาดนะครับต้องต้อง พอจะภาพเบิ่งใกล้ๆนะครับ หม้อแปลงไฟ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของเฮาแผนกไฟฟ้าได้ปลดลงมาเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องนะครับ ครับ ครับ สารสารถึกหน่อยนึงนะครับไว้ในตัวบ้านมีพวกพลาสติก นะครับเจ้าของบ้านมีพวกพลาสติกที่ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ที่มันลุกอย่างรวดเร็วนะครับ หวาดเสียวแต่คนอยู่ข้างบ้านเนี่ยเห็นว่าบ้านนี่ก็บ่มีคนอยู่อีกเห็นบ่ นะครับ เจ้าของบ้านเขาไปเฮ็ดงาน ครับมองมาเห็นแต่ควันลุกนะครับแลนมาเรียบร้อยแล้ว ครับ ต้องให้ต้องขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเมืองหนองสำโรงขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่าน ปลัดนะครับปลัดจุมพลบอก นะครับที่ส่ง รถดับเพลิงทางเทศบาลเมืองหนองสำโรงมาซอย นะครับถึงบ่ท่านแต่ว่าก็ทำงานอย่างรวดเร็วนะครับเพราะไฟมันลุกเร็วเหลือเกิน เนี่ยครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเนี่ย ครับ ผมมาทันมาจอดอยู่ปากซอยพอดีเห็นแต่ ลมแรงมากเลยครับขอแสดงความเสียใจด้วย ครับสู้ต่อไปอย่าท้อนะครับเฮียอย่าท้อ เราต้องสู้ มันเกิดแล้ว ครับ ได้แต่แสดงความเสียใจกับเจ้าเจ้าของบ้านนะครับ กับหน่วยงานที่จะเข้ามาซอยเยียวยา ก็ต้องเร่งครับ
สะสมเอาไว้นะข้างในนะ ของที่มีราคา
ครับก็ที่จับต้องได้หรือมีราคาไม่ได้ออกมาสักอย่าง
มันได้มาสักอย่างเลย
ครับ ครับสู้ต่อไปนะครับเฮียสู้ต่อไปนะครับให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่เขาก็เขาก็มาเร็วอยู่นะแต่ลมมันแรงมากลมมันแรงมากเข้ามาไม่นะ
ดับคนเดียวดับไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแน่นอนเลย ลมมันตีขึ้นอย่างนี้เลยผมเห็นนะโอ้ย ครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่าน นี่ครับเจ้าหน้าที่กำลังเอาสายไฟออกเพื่อป้องกันการไฟสอดไฟนี่ต่อไป นะครับ ปลัดปลัด ท่านปลัดว่าท่านจะมานะครับมาแต่ นายกนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ มาท่านเหตุการณ์พอดี <laughs> ขอบคุณหลายๆส่งรถมาซอย นี่ครับคือท่านนายกลงลงพื้นที่เองเลยครับต้องขอบคุณท่านนะครับ ท่านเป็นห่วงเป็นใยประชาชนมากเลยส่งรถดับเพลิงมาสองคันอย่างรวดเร็ว นะครับนี่คือคนของประชาชนเทศบาลหนองสำโรงนะครับ นี่ครับคนเขามาตามตามวิสัยคนเดี๋ยวมาลงมาถึงซอยบ่ได้ก็ให้กำลังใจกัน นะครับ
ใจให้โสด้วยเดี๋ยวเนาะ
เสียใจด้วยเฮียเสียใจด้วยครับ คุณแม่เป็นลมยาดมเอายาดมมาไปเรื่อยๆได้ยาดม มันร้อนเนี่ยทำไมไม่พัดด้วยนั่นเอาเอานั้นมาพัดอ่ะ มันร้อนเออเอาน้ำมาพัด ครับเดี๋ยวจะเป็นลมซ้ำอีกครับ โอ้ เนาะน่าเห็นใจ นะครับ ต้องขอบคุณเทศบาลเมือง หนองสำโรงนะครับที่ รวดเร็วรวดเร็วครับทำงานอย่างรวดเร็วเลย นะครับนี่คือบรรดาชาว เขตเทศบาลหนองสำโรงของเราให้มาซอยอย่างร่างใจมาดูแลนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่ก็ขั้นตอนของการเยียวยา เนื่องจากมันใหม่หมดเลย ตอนผมมา ผมมาจอดอยู่ปากซอยนี่พอดีลมแห้ง ครับเหตุให้ ควันไฟตีขึ้นบุ้มบุ้มบุ้ม นะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะไล่สดผมจอดเบิ้ง แล้วก็ผมมาปรับกล่องโทรศัพท์พอดี นะครับขอบคุณทุกท่านที่เขาติดตาม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เขาติดตามนะครับวินัย จําพรนะครับรายงานสดๆเลยนะครับเหตุการณ์ ไฟไหม้ ใน หมู่บ้านหนองสำโรงนะครับเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรง นะครับมันเป็นซื้อสร้อยสร้อยถาวร นะครับสร้างลาดเข้าไป ตลาดนะครับ วินัย จําพรนะครับ อิสระชนคนอุดรนะครับบ้านโนนสูง รายงานครับขอบคุณครับ